สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม พามาใส่เบ็ดครับ แต่ว่าบ่ทันนี้มีเหยื่อ หาซื้อปลาหมึกแห้งก็บ่มี เบิดก่อนครับ ก็เลยสิมาเลาะหาจับเขียดนะครับผม มาหาเอาตอนหน้านี่ละ สัก 5 โต 10 โต พอได้เสียบเบ็ด พอได้ลุ้นยามเช้าเนาะครับเนาะ ไปครับ หาจับเขียดก่อนจักคราวครับ ส่ำนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ 20-30 หลัง เอาไว้ถ้าลุ้น ไว้ถ้าเบิ่งยามเช้าครับผม หาได้กับข้าวกับน้ำ คันว่าย่างจับแต่เขียด มันก็น่าจะได้หลายเนาะ น่าจะเก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ น่าจะได้หลายเนาะ เขียดพอได้จับอยู่ครับ คันอากาศร้อนกว่านี้มันจะออกหลายครับ ตัวนี้มันบ่ทันได้ร้อนปานใด แดดกลางเว็น แดดฮ้อนๆ นี่ออกหลายครับ เขียด มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันแหละครับเนี่ย ไปครับ ไปใส่เบ็ด โอ้ เขียดหลายเลยล่ะ เขียดเต็มเลย หาจับเขียดแถวนี้นี่ใส่ก็ได้แล้ว จับเขียดก่อนครับ เขียดเต็มเลย เขียดพอดีกับใส่เบ็ดเลยครับเนี่ย เขียดหลายดี ตัวหนึ่ง เขียดคือหลายแท้ บ้านเขาบ่กินเขียดบ่ อยู่บ้านผมนี่บ่ยัง ดับแนวเลยล่ะ อยู่บ้านนี่ เหลือใจเขียด สิได้ใส่เบ็ดบ่เนาะ เขียดหลายแท้ เขาเป็นหยัง จับใส่เลยแล้ว เสียเวลานะจับเขียดอีกแล้ว บ่เอาก็เสียดาย ใส่น้ำห้วยครับนี่ ห้วยยาวเลยครับ จักมันไปสุดอยู่ไสดอก แต่ว่าปลาหลายอยู่ บ่ค่อยเห็นคนหาปลา ถ้ามันเป็นหน้าใส่เบ็ดใส่ธรรมดานี่ เหยื่อเขียดนี่สุดยอดเลยเด้นี่ แต่ว่าหน้านี่ปลาบ่ค่อยกินปานใดดอก คืออยู่ปีกายเนาะ ว่าสิมาหาจับเขียดใส่เบ็ดสิล่ะ จับไปจับมาละลายไปเรื่อย เศร้าใส่เบ็ดเลยว่าจับแต่เขียดเลย เขียดโลละ200เนาะ ปลาโลละ60-70 บาทเนาะ จับเอาแต่เขียดละบาททีนี้ บ่ได้ใส่ฮอดเบ็ด ปีกาย อยู่อำเภอเกษตรโอ้เขียดมีแต่แม่ใหญ่ๆครับผม มีแต่แม่ซ้ำนี่แหละ อยู่อำเภอเกษตร จับอยู่ผู้เดียวครับ 4-5 ทุ่มอยู่ผู้เดียวกลางทุ่งนา เสียบแน่นๆไว้ใส่เหยื่อเขียด ห้ามมีโตซ้ำแขนนี่มันเอา ไปเลยได้เบ็ดนี่ ว่าสิบ่จับแล้วยังสิมาเรื่อยๆอยู่ โอ้ยเต็มเลยเอาตัวใดปะเนี่ย โอ้ หลายพูด มาเอาเด้อพี่น้อง อยู่อำเภอสุวรรณนี่ครับเนี่ย คลองเสียวนี่แหละ เอิ้นคลองเสียว มีคลองหลายเส้นอยู่ คลองหลายสายอยู่นี่ อันนี้คลองเสือโกกครับตัวนี้ ใส่ได้เป็นรอยหลังหมดแล้วนี่คันเขียดหลายปาน ว่าสิมาใส่แค่10-20 หลังสิดิ ตีปาก ว่าบ่ค่อยเก่ง ใหญ่ๆหลายก็บ่กล้าเสียบ ใหญ่โพด เสียดาย โอ้นี่มัน พ่อได้ออมเลยเด้นี่ จับเขียดมันกลัวเด้อบาดทีนี้ โอ้ย คิดฮอดพี่ฮอดน้องอยู่บ้านเด้ ครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ก่อนเด้อครับ
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม พาพี่น้องมายามเบ็ดครับ ใส่แล้วเมื่อคืนก็3 ทุ่มเนาะ เบิ่งมันสิคือบ่เหยื่อเขียด มันบ่แม่นยามของมันเนาะ ใส่เขียดยามนี้มันก็บ่ใครกินปานใดดอก คันมันบ่หิวมันบ่อยากอีหลีมันก็บ่กินดอกปลาคอ ยามนี้มันบ่แม่นใส่เหยื่อเขียดเนาะมันต้องใส่ยามไอ้เฮาดำนาแล้ว ช่วงนั้นล่ะกินดีครับผม เป็นเหยื่อชั้นดีเลยครับ ถ้าเป็นยามนั้น หน้าฝนน่ะ ไปครับผม
ใส่นอบัดนี้ หอดละไป หลังแรกโอ้ โดนนะครับโดนแล้ว หลังแรกถูกครับ ปลาคอครับผม นี่ปลาคอ ลากมาก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย แต้มแรกมาแล้วครับ กินอยู่ตัวล่ะ แต้มแรกแหกมันแล้วครับ หลังแรกเล่น เดี๋ยวผมถอดออกก่อนครับ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ โอเคครับ ตัวหนึ่งแล้ว มื้อนี้บ่ได้ใส่ หนูครับมื้อนี้บ่ได้ใส่ มันเบิดหม่องสีเล่มแล้วผมเล่มจนหมดแล้วครับ หมดหม่องใส่แล้ว ก็สิหมดอีหลี อันนี้ยังอยู่ บ่ทันตายสิปล่อยมันไป เมื่อคืนใส่แล้ว ย่างกลับมาเห็นปลาดุกตัวบักใหญ่ กำลังสิมากินเบ็ด โอ้ยบ่น่าย่างเข้าไปหาเลยเสียดาย ปลากำลังสิกินเบ็ดครับปลาดุกตัวบักใหญ่เลย เดี๋ยวผมปล่อย มันก่อนมันบ่ทันตาย ถ้าหา เหยื่อใส่เดือนใดนี่สุดยอดเลยครับ ไม้แบบเนี้ย หาใส่เดือนใดสุดยอดเลย ยามนี้มันบ่แม่นยามกินเขียดนะ ไปครับ ตัวนี้มีดึก ยังบ่ โอ้ยเป็นยังดอก ไปแล้ว ขาดแล้วครับหลุดปากแล้วไปครับ ตัวนี้คือกลมๆ ยังบ่ล่ะ ยังบ่ คือบ่เห็นตัวมัน อุ้ยยังอยู่ยังอยู่ คอ สองแต้มแล้ว ใส่บ่ ใหญ่ปานใดครับ โอเคครับเก็บก่อน ไปครับ ปลาดุกตัวนั้นมันจะมาอีกบ่เนาะ มันตื่นคนแล้ว เสียดายเลยดิ นี่บ่มีครับยังเบิด เงียบเนาะแมลงหาโอ้ยตัวนี้ โอ้ปลาแต่บ่มีปลามันนิ่งๆอยู่ <coughs> มันนิ่งๆอยู่แต่บ่มี จะใส่นี่บ่ปลา ใส่เดียวกันเบิด สามแต้มแล้ว ตัวนี้เป็นเขียดจะนาด้วย เขียดจะนา ครับผมเก็บก่อน หลังนี้แหละมันขึ้นนี่ แต่ว่าปลาดุก มันกำลังมากินบ่มาซ้ำไปแล้ว เดี๋ยวเก็บก่อน แบบนี้เนี่ยรุดปากเลยนี่ ขาดปากเลยนี่ เก็บแล้วเบ็ด ก็เหลือหลัง มันจะถ่ายกัน มันจะถ่ายแล้วครับ โอ้ยหลังนึงเหลืออีกหลังนึงครับ เดี๋ยวจะพามาแก้มือไหมครับผม ไปหาใส่เดือนมาก่อนนะ ใส่เดือนก็หายากนะไปหาใส่ ข้างคลองมันก็บ่มีเนาะ ขุดแล้วมันบ่มีนะ ครั้งสุดท้ายแล้วครับผม ไปสามแต้ม เดี๋ยวพามาแก้มือไหมครับ เปลี่ยนเนี่ย ไม้แบบนี้ผมว่าเป็นเหยื่อใส่เดือนน่ะน่าจะดีครับผม โอเคครับ ผลงานมันนี่ครับ สามแต้มครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อแลงแก้มือใหม่ครับผม เราจะลองเป็นเหยื่อไส้เดือนเนาะ มันจั่งสิได้ปลาทุกประเภทเนาะครับ มันจั่งบ่เลือกเป็น ปลาใดปลาหนึ่งเนาะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอส่ำนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ